สวัสดีค่ะมาพบกับน้องนี้ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์น้องนี้นะคะมีรถสวยๆมารีวิวให้อีกแล้วนะคะแต่ก่อนจะไปรีวิวนะคะน้องนี้ขอฝากที่ตั้งร้านไว้ก่อนนะคะร้านของเรานะคะอยู่ที่ถนนเรียบวารีนะคะระหว่างซอย 30 และ 32 นะคะและที่สำคัญนะคะน้องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะเพื่อแจ้งเตือนนะคะในการรีวิวรถสวยๆของล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะวันนี้น้องนี้นะคะมีเจ้า Toyota ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Revo 2.4J ปี 2019 คันนี้บอกเลยว่าเราแปลงหน้าสวยๆมาให้เรียบร้อยแล้วกับหน้าหมูป่าคันนี้นะคะเป็นกระจังแนวนอนนะคะสีดำตัดสีโครเมียมนะคะสวยๆแบบนี้เลยโลโก้ตัวใหญ่ๆคันนี้บอกเลยว่าเท่มากๆนะคะและที่สำคัญคันนี้นะคะ ด้านล่างของเรานะคะมีเขี้ยวหมูป่ามาให้2ฝั่งเลยและมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไฟหน้าของเรานะคะ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนใสๆแจ่มๆแบบนี้เลยสีของเรานะคะเป็นสีขาว standard จากโรงงานบอกเลยว่าไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นด้านล้อของเราลูกค้าขาล้อแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นแม็ก TC 005 2ล้อหน้าเท่ๆไปเลยพร้อมยางปีใหม่ๆมาให้แล้วนะคะซึ่งที่สำคัญคันนี้นะคะน้องเป็นปี 19 น้องจะมีไฟเลี้ยวด้านหน้ามาให้2ฝั่งเลยนะคะพร้อมโลโก้นะคะ Hilux ด้านข้างเท่ๆแบบนี้เลยกระจกข้างของเราลูกค้าขาคันนี้นะคะจะทำมาตัดกับสีตัวรถคันนี้จะเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวน้องนี้จะพาเข้ามาดูด้านในนะคะว่าสวยแค่ไหน คันนี้ของเรานะคะเราตัดติดฟิล์มกระจกให้ใหม่หมดเลยนะคะทั้งสองฝั่งและด้านหน้าด้วย ด้านในของเรานะคะจะเป็นระบบปรับไฟฟ้ากระจกปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านพวงมาลัยของเราคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านเกียร์ของเราคันนี้นะคะเป็นเกียร์6 สปีด บอกเลยว่าขับกันแบบแรงๆแข่งแซดกันได้เลยสายซิ่งนะคะคันนี้พลาดไม่ได้เลยพร้อมนะคะจอสัมผัสขนาด7 นิ้วมาให้แล้วนะคะคันนี้ แอร์ของเราใช้งานได้ปกติวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะคันนี้ด้านบนของเราบอกเลยว่าสวยมากๆลูกค้าขา พรมไม่มีการเปื้อนใดๆนะคะและเบาะของเรานะคะของเราภายในเบาะจะเป็นสีหนังตัวเดียวสีเดียวกับตัวรถนะคะเดี๋ยวพามาดูรอบคันกันลูกค้าขา รอบคันของเรานะคะบอกเลยว่าเหมือนที่แจ้งไปว่าน้องนะคะไม่มีการทำสีใดๆนะคะสีของเรายังสวยเนียนรอยขนแมว แทบจะไม่มีเลยลูกค้าคะล้อหลังของเราลูกค้าจะได้เป็นล้อกระทะผ่า2คู่หลังใช้งานกันแบบยาวๆเลยสายขนขนไปเลยค่ะลูกค้าขากับคันนี้เลย เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันลูกค้าขา ก่อนที่จะดูด้านหลังน้องนี้จะแจ้งว่าร้านของเรานะคะ จะได้เป็นตู้นะคะ ตัดใหม่ขนาด2 เมตร 10จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย ลูกค้าคะไม่ต้องเลยค่าใช้จ่ายใด ๆ จบที่เราทุกอย่างนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ จะมีโลโก้เป็น Hilux Revo คันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องนี้จะเปิดให้ดูนะคะว่า ตู้ตัดใหม่ของเราสวยแค่ไหน ของเรานะคะ บอกเลยว่าได้ตู้ตัดใหม่ยังไม่พอนะคะ ด้านในของเรานะคะ บุนะคะ เป็นไม้อัดหนา 4 มิลให้เรียบร้อยเลย บอกเลยว่าสวยมากๆคันนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ การรั่วไหลหรือรั่วซึมใด ๆ ไม่มีการสูญเสียหายของสินค้าที่จะนำส่งแน่นอนคันนี้นะคะ รถของเราบอกเลยว่าของเราไม่มีการขัดไขใด ๆ ทั้งสิ้นเดิมๆจากโรงงานเลย เดี๋ยวน้องนี้จะพามาดูด้านข้างตัวรถอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าสวยแค่ไหน เหมือนที่บอกว่าตู้ของเราตัดใหม่ของเราจะไม่มีริ้วรอยการใช้งานหรือขีดข่วนใดๆ ติ๊กเกอร์ยังอยู่ใหม่ ๆ เลยล้อเหมือนเดิมค่ะล้อหลังนะคะ เป็นกระทะผ่านะคะ เดี๋ยวน้องนี้จะพามาดูด้านห้องเครื่องนะคะ ว่าห้องเครื่องของเราสวยแค่ไหน ขออนุญาตเปิดสักครู่นะคะ บอกเลยว่าห้องเครื่องของเรานะคะลูกค้าขาสวยมากๆคันนี้ คันหน้าของเราลูกค้าขาเป็นคันหน้าเดิมๆเลย ไม่มีการขัดไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ บอกเลยความเดิมได้ความเดิมไปอย่างแน่นอนฝากระโปรงของเรานะคะ บอกเลยว่ารูเม็ดอาร์คของเรายังเรียงสวยกลมหมดทุกอย่างนะคะ ไม่มีการถอดไปทำสีใด ๆ ทั้งสิ้นเลยแผ่นรองความร้อนของเราก็ยังมีอยู่ลูกค้าค่ะป้ายมอกของเราก็ยังอยู่เหมือนกันนะคะคันนี้ แบตเตอรี่ของเรานะคะ ก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วน้องนะคะ เครื่องเป็นเครื่องยนต์ 2.4J คันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มมากๆได้ไป น้องนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ หรือผ่อนเบาๆเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ตัวน้องไปเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อเบอร์น้องนี้ 0864488958 ค่ะ